เริ่มต้นวันที่สดใสนะคะ คุณแม่เริ่มต้นวันด้วยการอาบน้ำ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ด้วยครีมของยี่ห้อการ์นิเย่ซากุระนะคะ เราค่อยๆ นวดหน้าให้สะอาด แล้วก็ซับหน้านะคะ ด้วยผ้าแห้งๆ นะคะ ต่อจากนั้นก็จะทาครีม ทาครีมของว่านหางจระเข้นะคะ ช่วงนี้แดดร้อน และก็มีสิวฮอร์โมนด้วยนะคะ หน้าคุณแม่ คุณแม่นะคะก็จะมีผิวนะคะ ผิวหน้าค่อนข้างจะมัน และมีรูขุมขนกว้างนะคะ ตัวว่านหางจระเข้นี่ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีทีเดียวค่ะ นี่นะคะ รอยดำรอยแดงก็ค่อยๆ จางนะคะ ช่วงนี้สิวบุกนะคะ สิวบุก สิวฮอร์โมนบุกมาเลย นี่นะคะ เราก็ค่อยๆ เกลี่ยครีมนะคะ ตบให้มันเข้าผิวเราให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ สภาพหน้าสดของแม่นะคะ นี่ ค่อยๆ ปาดไปค่ะ ปาดให้มันซึมเข้าไป วนครีมนะคะ วนครีมให้เข้าไปในใบหน้าเรานี่ นี่นะคะ